รวมเพลงสัตว์ต่างๆ เพลงหนอนผีเสื้อ ตวมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้าหนอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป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 บนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบดึบดึบ กระดึบดึบดึบกระดึบดึบดึบ กระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวและเป็นผีเสื้อ เพลงช้างช้างช้าง ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว เพลงแมงมุมลายตัวนั้น
แมงมุ
ลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหลหล่นจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสงน้ำแห้งเหือดไปลับตา มันรีบไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว
เพลงเป็ดอาบน้ำในคลอง กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ่องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา
เพลงเจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ฉันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ฉันพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกมันร้องเรียกพวกมา ครั้นพอถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน สวัสดีจ้าเด็กๆ พี่หมีเอง สนุกหรือเปล่าคลิปนี้ วันนี้พี่หมีมีคำศัพท์น่ารู้ท้ายคลิปมานำเสนอด้วยนะจ๊ะ คำแรกคำว่า monkey
Monkey.
monkey แปลว่า ลิง ต่อไปคำว่า duck duck แปลว่า เป็ด ต่อไปคำว่า spider spider
Spider.
แปลว่า แมงมุม ต่อไปคำว่า elephant
Elephant.
elephant แปลว่า ช้าง ต่อไปคำว่า worm
Worm.
worm แปลว่า หนอน เย้ ในที่สุดเราก็เรียนคำศัพท์กันครบแล้ว ดีใจด้วยนะเด็กๆ เฮ้ๆ น้องๆหนูๆจ๋า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่อง KaewKwan แฝดป่วนด้วยนะ